รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สูงวัย Cyber
สูงวัยไซ เบอร์ ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
นี่คือรายการใหม่นะครับจากศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับเป็นรายการสูงวัย Cyber ซึ่งจัดโดยคนสูงวัยสองคน
ของเราอาจจะยังไม่สูงวัยสำหรับท่านผู้ชมหลาย ๆท่านของเราอาจจะมองดูเป็นเด็กน้อยสำหรับท่านผู้ชมก็ได้
ยังอีกเหรอครับ เหรอฮะ
อ่าคำว่าสูงวัยเนี่ยมัน
ทราบมาว่าพวกเราสองคนเนี่ยก่อนจะเริ่มต้นอัดรายการนี้เนี่ยเราต้องไปทำการย้อมผมดำกันก่อน
ครับ ใช่ครับยอมล่วงหน้าสามวัน
นะฮะ
ใช่ไปไหนมาไหนมีแต่คนยกมือไหว้
จะเป็นศาลพระภูมิอยู่แล้ว
เรา เออครับผม
ก็เป็นไปตามวัยนะฮะนะฮะรายการนี้เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยนะครับกับสูงวัย
ครับ
Cyber ซึ่งเราจะนำเอาความรู้เรื่องราวของโลกอินเทอร์เน็ตโลก Cyber โลกออนไลน์กับเทรนด์ใหม่ๆที่มีอยู่ในทุกวันนี้นะครับ
ครับ
มานำเสนอให้คุณผู้ชมนะครับโดยช่วงแรกของเราคือปังแน่แค่ทำตาม
ใช่
นี่ปังแน่แค่ทำตามช่วงแรกในวันนี้
ครับ ครับ
ถือเป็นตอนแรกด้วยนะ
ใช่
อ่าเราจะพูดเรื่องอะไรครับ
เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าจะใกล้ตัวกับหลาย ๆ คนนะครับ
อ่าครับผม
การที่จะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะต้องเราจะอาจจะปูถึงระบบเรื่องเครือข่ายครับ
โอ้โห
ความเป็นมาของการใช้โทรศัพท์มือถือมันต้องใช้คลื่นวิทยุใช่ไหม
นี่
หลายคนอาจจะเคยได้ยิน สามจี
ครับ
สี่จี ห้าจี
อ่า
หรือจะมี หกจี หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือยัง
น้องๆน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มต้นขึ้นมาก็คือรู้จักโทรศัพท์มือถือปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ
พอเริ่มมีใครถามว่าอันนี้ระบบอะไรอาจจะได้ยินครั้งแรกคือ สามจี
ครับ
สามจี สี่จี ห้าจี จริงๆแล้วมันมีก่อนหน้านั้น
ใช่
มันมีย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็คือ
อืม
สองจี
ครับ
หนึ่งจี แล้วยังไม่หมดแค่นั้นครับมีศูนย์จี
ครับ
ด้วยโอ้โห
มีศูนย์จี ด้วยเหรอพี่ เฮ้ย ผมเพิ่งทราบนะเนี่ยว่ามี ศูนย์จี ด้วย
นี่นะฮะนี่วิวัฒนาการของโทรศัพท์มือถือนะครับ
อ่าเนี่ยผม ครับ
G เนี่ยมาจากคำว่า generation หรือรุ่นนั่นเอง
Generation อ่า เป็นรุ่น อย่างผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะทันรุ่น สองจี
ครับผม
สามจี สี่จี อันเนี้ยคุ้นเคย
ครับผม
ห้าจี คุ้นเคยนะครับในช่วงแรกเนี่ยเราไม่ได้สนใจเลยว่าจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตได้อะไรได้
ฮะ
แค่สื่อสารได้ก็โอเคแล้ว
อืม ครับผม
อย่างโทรศัพท์บ้าน
อ่า
อ่า ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็เคยมีโทรศัพท์บ้านแน่นอน
ครับผม
แต่ทุกวันนี้แทบจะไม่ได้มีใครใช้โทรศัพท์บ้านแล้วนะ อ่าโทรศัพท์บ้านนี่แหละก็เป็นการเริ่มต้นของการสื่อสาร
<laughs> ครับ
โดยใช้โทรศัพท์นะครับ การใช้โทรศัพท์เนี่ยเริ่มโทรศัพท์บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องมีการลากสาย
ค่ะ ฮะ
เป็นสายทองแดง
นี่
จากที่บ้านเราจากจากชุมสาย
ฮะ
มาที่บ้านเราก่อนถูกไหมครับ
โอ้โหแค่ลากสายนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่อง Amazing แล้วนะพี่ออส
ใช่ นั่นสิ
ลองนึกภาพดูครับว่าถ้าเราจะต้องโทรไปที่ไหนเราก็ต้องลากสายไปที่นั่น
ครับ
แสดงว่าทุกวันนี้ที่เราสามารถใช้โทรศัพท์บ้านนะครับบางคนแทบไม่ค่อยได้ใช้ละ
ครับ
เราโทรไปได้ทุกที่ทั่วโลกแสดงว่าทั่วโลกเนี่ยมันมีสายโทรศัพท์วิ่งไปทุกที่เลยเหรอ
นั่นสิ
โอ้โหแล้ว
มันเชื่อมกันได้ยังไง
มนุษย์เราเนี่ยใช้เวลากันช่วงระยะ ห้าสิบหกสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราสามารถเดินสายได้ทั่วโลกขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นสิ
ข้ามประเทศข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามมหาสมุทร
ข้ามกันได้ยังไง
นะฮะลอดใต้มาเลย
นี่
<laughs> ลอดใต้น้ำมาเลย
นั่นสิ นี่แหละ นี่คือเอ่อเสน่ห์ของเทคโนโลยีครับ
นะฮะ ครับ
เทคโนโลยีเนี่ยทำให้สิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ยังไง
นี่
ทำได้ยังไงศูนย์จี
ครับ
เป็นจุดจุดเปลี่ยนสำคัญ จุดเปลี่ยนแรกที่ผมว่ามนุษย์โลกเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องสื่อสารกันข้ามไปข้ามมาสื่อสารกันอยู่คนละบ้านอยู่คนละที่ก็สามารถสื่อสารกันได้
ใช่ ครับ ใช่ครับ จริงๆศูนย์ศูนย์
เริ่มเป็นระบบ
จี เนี่ยในรูปที่พี่ออสประกอบนี้อยู่นะครับเขาหมายถึงโทรศัพท์บ้านอย่างเดียวแต่จริงๆในเชิงของโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ศูนย์ จี คือโทรศัพท์มือถือยุคเริ่มต้นด้วยนะ
มีด้วยเป็นศูนย์จีอืม
จากคราวที่แล้วนะฮะกว่าจะมาเป็นที่เราเล่าเรื่องของมาร์ตินคูเปอร์กับ Bell Labs เนี่ยนะฮะ
ครับ
คือโทรศัพท์มือถือยุคต้น แรกๆเนี่ยเขาจะใช้คลื่นประมาณ
ครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์
ครับผม
ยุคนี้ก็ถือว่าเป็นยุค ศูนย์ จี ด้วย
อื
นะคือโทรศัพท์มือถือเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
ม ครับผม
จนกระทั่งเรามีระบบที่เรียกว่า จี เอส เอ็ม
จี เอส เอ็ม อ่าเคยได้ยิน
อ่าจำได้ไหมฮะ
เคยได้ยินอ่า จำได้ครับ เค ย
World Phone แปดร้อย
อ่าใช่
เอ็นเอ็ม ทีอ่าบริษัทนี้นะเป็นแบบเป็นแบบอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ระบบเหล่านี้ถึงจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่ที่เป็นระบบ network ที่สมบูรณ์แบบ
ครับผม
มันถูกเริ่มนับเป็น หนึ่ง จี
อ๋อ หนึ่งจี ก็คือเริ่มมีโครงข่ายตัวโทรศัพท์ไร้สายเป็น จี เอส เอ็มแล้ว
อ่าเป็นเป็น จี เอส เอ็ม เป็น แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์แล้วก็เป็นคลื่นความถี่มาตรฐานที่ใช้กันไปทั่วโลก
ครับผม ครับผมอืม
นะครับหนึ่ง จี เริ่มต้นตรงนี้นะครับแล้วผ่านมาอีกยุคหนึ่งผ่านมาอีกสักประมาณสิบปี
ครับ ครับ
ยุคแรกๆเราก็ไม่มีอะไรเราสามารถโทรหากันได้เนี่ยจากตรงไหนก็ได้ที่เรามีโทรศัพท์มือถือยืนอยู่
ใช่ ครับ
เราโทรหาทุกคนได้อันนั้นก็ดีมากๆแล้ว
ใช่ ว้าวมาก ๆ แล้วจน
หลังจากนั้นเราเข้าสู่ยุค สอง จี
ครับผม ตัว สองจี เนี่ยผมว่าเริ่มมีประโยชน์ เริ่มเห็นประโยชน์มันมากขึ้นแล้ว
เป็นไงฮะ
อ่า จะเริ่ม สองจี เนี่ยเริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส ได้
อ่าสองจีเนี่ยมันเป็นยุคที่เราเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตกันละอินเทอร์เน็ตแบบสายโทรศัพท์นะคือมี landline วิ่งไปตามบ้านเครื่องคอมพิวเตอร์ตามบ้านสามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้
อ่าเริ่มส่ง ครับผม ครับผม
ก็มีแนวคิดที่ว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราเอาอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาส่งผ่านสัญญาณของโทรศัพท์มือถือไร้สาย
ครับผม
เราจะส่งได้ไหม
นั่นสิ
ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็เป็นระบบที่เรียกว่าระบบ
อืม
แวป
แว็บ อาเคย
อ่านะฮะ
ผมทัน ผมทัน แว็บทันอยู่
ระบบ แวป เนี่ยระบบแวปเนี่ยสามารถส่งได้แบบสั้นๆเป็นข้อมูลหลักกิโลไบต์
อืม ใช่ น้อยมากๆใช่
หลักสิบกิโลไบต์นะฮะ ในยุค สอง จี จึงมีการกำหนดมาตรฐานของการส่ง Text Messaging
ครับผมเป็น
ขึ้นมา
เป็น เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมอืม
นะเรียกว่า เอส เอ็ม เอส
เริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส หากันได้
ส่งข้อความไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตัวอักษร
ใช่ๆ
ซึ่ง เอสเอ็ม เอส นี่แหละเป็นต้นกำเนิดของ Twitter
อ้าว อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อืม
Twitter ในยุคแรกเนี่ยส่งข้อความได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตัวอักษรและสโลแกนของเขาคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ ยังไงครับ
เอส เอ็ม เอส หาคนทั้งโลกโดยที่ไม่ต้องมีเบอร์เขา
อ๋อ ใช้ Twitter เอา
นี่คือสโลแกนของ Twitter ซึ่งทุกวันนี้เปลี่ยนไปแล้วหลังจากที่อีลอน มัสก์มาเทคโอเวอร์ไป
<laughs> นะครับก็สอง
นะฮะ
จี เนี่ย ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยเจอได้เอ่อมีประสบการณ์ร่วมแล้วแหละ
ครับ
เริ่มใช้โทรศัพท์มือถือ เริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส มา เริ่มส่งเอส
ครับ
เอ็ม เอส หากัน
ฮะ
นะครับ ต่อมาก็เป็น สาม จี
ก่อนก่อนไป สามจี เราจะมียุคอีกยุคหนึ่งก็คือเราเริ่มมีระบบ
ครับ สอง
จี พี อาร์ เอส
จี พี อาร์ เอสอ๋อ
อ่า
โอเคครับผม
เรามีเว็บไซต์ใช่ไหมเปิดเว็บไซต์ได้สมัยก่อนคนทำเว็บไซต์ลำบากมากต้องไปทำเว็บไซต์
ครับ ครับ ใช่ เป็นเทค
เว็บไซต์ที่มีเฉพาะตัวหนังสืออย่างเดียว
ใช่
ไม่มีรูป
ถูก
ให้คนสามารถเข้าผ่านมือถือได้
ใช่ครับผมอ่า
นะฮะเว็บเบราว์เซอร์สมัยก่อนโอ้โห
อืมโอ้โห สุดยอด
นะฮะ เรามีระบบ จี พี อาร์ เอส มันคือการขยาย
ครับ
ท่อส่งสัญญาณ
ครับ
ที่สามารถส่งได้สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เค บี พี เอส
อืม ได้ส่งได้เพิ่มขึ้น
ดูรูปได้หนึ่งรูป
อ่า
ใช้เวลาประมาณห้านาทีโหลดรูปเอสเอสเอสลง
อ่า อ๋อ
หนึ่งรูป
เหมือน เอ็ม เอ็ม เอส ในยุคนั้นหรือเปล่า จี พี อาร์เอส
ใช่
ใช้ เอ็ม เอ็ม เอส ในการส่งมัลติมีเดีย
ใช่
มือไม่ใช่แค่เทคละ
ไอ้ จี พี อาร์ เอส เนี่ย
อ่า
ทำให้คนในยุคนั้นเนี่ยพูดผิดกันเยอะมาก
ทำไมครับ
จำสับสนระหว่าง Global Positioning Satellite
จี พี เอส
กับระบบอินเทอร์เน็ต จี พี อาร์ เอส
เออ
มันใช้กัน จี พี เอส กับ จี พี อาร์ เอส พูดผิดกันเหมือน
เออ เหมือน
พูดกันปนกันไปหมด
<laughs> อ่ะเริ่มปนแล้วเหมือนกัน <laughs> เริ่มจะปนจริงๆนะ
ใช่มันยากฮะ
ครับ แต่ความหมายต่างกันเยอะมากนะ จีพี
ครับ
เอส ก็คือการบอกตำแหน่งของเราจากดาวเทียม แต่
นี่
จี พี อาร์ เอส เนี่ยมันคือการใช้งานอินเทอร์เน็ต
ใช่
ผ่านโทรศัพท์มือถือตามคลื่นความถี่เหมือนกัน
ใช่แล้วครับ
นะครับ ซึ่งตัว
ผ่านมาสู่ยุค
สาม จี
สามจี
ตัว สาม จี เนี่ยนอกจากการส่ง เอ่อ ตัว เอส เอ็ม เอส ได้แล้วเนี่ยเริ่มจะใช้อินเทอร์เน็ตได้ละ
ใช่ครับระบบ สามจี ก็คือเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า ซี ดี เอ็ม เอ
อ่าเป็น ซี ดี เอ็ม เอ ซึ่งเอ่อประเทศไทยของเราเนี่ยก็เริ่มเริ่มจะบูม
ครับ
ผมว่าประเทศเราเริ่มจะบูมก็ตอนนี้แหละ สาม จี
ไม่ฮะประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นประเทศรองสุดท้ายของโลกที่ใช้ระบบ สามจี
อ๋อ หมายถึงในลำดับการใช้ของระดับทั่วโลกใช่ไหมครับ
ระดับการ implement เทคโนโลยีเนี่ยประเทศไทยช้าสุด
อ่า เราช้าสุด ช้าสุดตอน สามจี
รองบ๊วยเป็นรองใครรู้ไหมฮะ
ลองบ๊วย ใครครับ
เบอร์มา
โอเคครับ
ครับผม
ก็ สาม จีเนี่ยเออครับ
เมียนมาเนี่ยเป็นเป็นคนสุดท้ายของโลกเลย
ครับผม
เรานี่รองบ๊วยเรามี สามจี น้อยสุดครับความเร็วสูงสุดตอนนั้นที่ทำได้คือ สามจุดหนึ่ง เมกต่อวินาที
อืมใช่ ก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่ก็ได้ช้าด้วย
ครับ
<laughs> และยังได้น้อยอีก แต่ก็ได้ใช้ไง
นี่
อ่า ได้ใช้ก็เริ่มมีโทรศัพท์ เอ่อ ที่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ดีขึ้น
โอ้โห
ได้สะดวกขึ้น โลกเริ่มเปลี่ยนครับ พออินเทอร์เน็ตเข้ามาแบบเรียกว่าระดับ
นี่
mass ละกันนะ
ครับผม
ตัว สาม จี เนี่ยมันทำให้อินเทอร์เน็ตในมือถือเริ่มเป็น mass คนทั่วไปได้ใช้มากขึ้น
อืม นี่เริ่มมี
ก็
Facebook อ่าคนเริ่มเข้าโซเชียลเน็ตเวิร์กเริ่มส่งข้อมูลหากัน
ใช่ ใช่ ครับผม
นะครับ
อ่า
นะฮะหลังจากนั้นเราใช้เวลาประมาณ สิบ สิบสองปีได้
ประมาณสิบ ปีใช่ครับ
สิบ ปีได้เราถึงจะมี
อืม
สี่จี
ตัว สี่ จี เนี่ยตอน แรกเนี่ยที่ implement หรือมีการคุยกันเรื่อง สี่จี เนี่ย
ครับ
หลายคนบอกว่ามันเกินจำเป็น
นี่
ในช่วงนั้นนะ
อุ้ยแล้วแล้วมีคนเนี่ยบ่นระบบในประเทศไทยไปเยอะว่าแบบเนี่ยประเทศไทยเดี๋ยวก็มี
ใช่ ครับ
สี่จี ช้ากว่าเขา
ครับ
เชื่อไหมครับ สามจี เราลองบวย
ครับ
สี่จี เนี่ยเราเป็นอันดับ สิบสาม ของโลกนะครับ
โอ้โฮ ใช้ไวเลยทีเดียว
ประเทศไทยมี สี่จี ใช้เป็นอันดับที่ สิบสาม ของโลก คือเร็วกว่าประเทศอื่นๆ
อืม
เยอะแยะมากมาย
ใช่ นั่นแหละ
มาก่อนใครเลย
นี่มาก่อนการ <chuckles> ผู้มาก่อนการ
นี่แล้วมันมันถูกจังหวะพอดี มันถูกจังหวะตรงที่ช่วงนั้นเนี่ยระบบ
ครับ
สามจี เนี่ยมันมีฮาร์ดแวร์เสาอากาศเนี่ย
ครับ
ที่สามารถถอด สามจี ออกแล้วเสียบ สี่จี แล้วใช้ได้เลย
อ๋อ ตัว Cell Site ใช่ไหม หมายถึงอืม
อ่า network จะขาดช่วงไปแค่ประมาณ หนึ่ง นาที
โอ้โฮ
แล้วทำงานต่อได้เลย
โอ้โฮ นี่มันการ implement ระบบ
มันถึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนจาก สามจี มาเป็น สี่จี ได้ด้วยความรวดเร็วมากๆ ถูกจังหวะพอดี
ใช่ ใช่ครับแล้วตัวโทรศัพท์มือถืออะ
ครับผม
คุณสมบัติของ สี่จี นอกจากจะใช้อินเทอร์เน็ตได้เร็วขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
เนื่องจากความเร็วและ bandwidth มันเยอะขึ้นเนี่ยทำให้สามารถส่งวิดีโอมาได้ด้วย
โอ้โห
และตอนนี้ก็ยังอยู่
ใช่
อยู่ในยุค สี่จี ด้วยเหมือนกันนะ
ใช่
จนกระทั่งมายุค ห้าจี
นี่
ห้าจี เนี่ย อันเนี้ยก็ผมว่าน่าจะเปลี่ยนโลกสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะ
ผมว่าคนไทยหลายๆ คนอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของ สาม ยุคนี้
ครับ
สาม สี่ ห้า
ใช่ครับผมอา
นะครับสาม สี่ห้าจี ห้าจี นี่ประเทศไทยก็เร็วเหมือนกัน
ถือว่ามาต้น ๆ ของโลก
เป็นอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับถือว่าเรารับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีได้ดีขึ้นมาก
ใช่ครับ ใช่ การประยุกต์ใช้ใน
นะครับ
ห้าจี เนี่ยผมว่ามีนัยสำคัญ
ครับ
ตรงที่ว่าสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการ เอ่อ ทางการแพทย์ได้ด้วย
อ่า
การที่เราสามารถรีโมตคุณหมออยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
แล้วคนไข้อยู่อีกที่หนึ่ง แล้วสามารถผ่าตัดได้ หรือการ เอ่อ รักษาพยาบาลอะไรได้ อย่างเงี้ย
ใช่
มันสามารถทำได้แบบ real time มากขึ้น
ครับ
ซึ่งในยุคนี้ก็ ห้าจี แหละครับที่จะ
ห้าจีที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับยังเป็น
work ครับ
ห้าจี ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ
ครับผม
มันจะมี step และ stage ของมันที่มันจะต้องขยับขยายขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ
แต่ทุกวันนี้ที่เราใช้เราก็ไม่รู้สึกว่าเรามานั่งกังวลเรื่องความเร็วและไม่เร็วแล้วนะ
ไม่จำเป็นอีกต่อไป
อ่าพอถึงยุค ห้าจี นี้เราไม่ได้กังวลเรื่องนี้แล้วอะ
ถูกต้อง
ดูหนังดูสตรีมมิ่งดู YouTube ดูอะไรมันก็ลื่นไปหมดแล้ว ส่งอะไรหากันก็แป๊บเดียววิดีโอคอลก็เห็นหน้ากันชัดนะฮะ
ใช่ ใช่ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ สามจี แล้วนะคุณสามารถวิดีโอคอลโทรหากันได้แล้ว
ครับ
สมัยนั้นหน้าอย่างนี้เลย
ครับ งึก
<laughs> หน้ากระตุกอย่างนี้เลย
ๆเน็ตมีปัญหา <chuckles> ใช่
นะฮะ มันมันมาเร็วสุดๆ เพียงพอต่อความต้องการตรงนี้
ใช่ครับผม
แล้วถามว่าเราต้องการเร็วไปกว่านี้อีกไหม
อืม ณ ตอนนี้เหรอ ณตอนนี้เราก็คงไม่จำเป็นแล้วมั้ง
ฮะ แต่เทคโนโลยีมันหยุดไม่ได้นะครับพี่ออส
ใช่มันไปเรื่อย ๆใช่ไหมครับ
นะครับถามว่าวันข้างหน้านะครับ แต่อีกนานนะ อีกหลายปี
อืม
เราจะมี หกจี ไหม มีครับ
มี หกจี เหรอ?
มาตรฐาน หกจี ตอนนี้กำลังจะทดสอบแล้วก็กำลังจะกำหนดเป็นมาตรฐาน
ครับอืม
มีการใช้คลื่นความถี่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้โหตั้งแต่สมัยก่อนนะ
ครับ
แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย
อืม อา
สองพันหนึ่ง
ครับ
สองพันหก
ครับ
ทุกวันนี้เราไปใช้ สามพันห้าร้อย แล้วเราก็ไปใช้ สองหมื่นแปดพัน เมกะเฮิรตซ์
ครับ โอ้โฮใช้ความถี่
ทุกวันนี้นะห้าจี นะ ห้าจีสูงสุดคือใช้
ครับ
สองหมื่นแปดพัน เมกะเฮิรตซ์หรือ
ครับ
สอง หรือ ยี่สิบแปด กิกะเฮิรตซ์
ครับ
พอเป็น หกจี
ครับ
เราจะไปใช้คลื่นความถี่ สามพัน กิกะเฮิรตซ์
โอ้โฮเพิ่มขึ้นเลย
มันเป็นความถี่ระดับเดียวกันกับคลื่นไมโครเวฟครับ
ครับอืมมันจะทำความเร็วได้สูงมาก
สูงมากแล้วคราวนี้ระบบ
ครับ
หกจี จะไม่ต้องมีเสาอากาศ จะไม่ต้องมีพื้นที่ครอบคลุม network
ครับแล้วใช้
ยิงลงมาจากดาวเทียมเลย
แล้วก็เข้ากับมือถือโดยไม่ต้องใช้เสาอากาศ
จากดาวเทียมลงมามือถือเรามือถือเราขึ้นไปดาวเทียม แล้วมือถือนี่ก็ยิงไปที่สถานีฐาน เพราะฉะนั้นระบบ หกจี เนี่ยจะเป็นระบบที่ไม่ต้องใช้เวลาในการติดตั้ง
ครับ โอ้โฮ
สามารถเปิดปุ๊บยิงดาวเทียมขึ้นไปปุ๊บเปิดใช้งานได้เลย ตุ้ม
โอ้โฮสุดยอด
สุดยอดไหมฮะ
ซึ่งมันก็จะทำให้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากขึ้นในแง่ของการใช้งานนะครับ
แล้วยุค หกจี เนี่ยนะครับ
ครับ
จะไม่มีคำว่าพื้นที่นี้ไม่มีสัญญาณ
อืม
พอเป็นดาวเทียมปุ๊บมันครอบคลุมทั่วโลกครับ
ครับ
คุณอยู่ขั้วโลกเหนือเนี่ยคุณไปนั่งขั้วโลกกับหมีเนี่ยนะฮะ
ครับเหมือนคนเรา
คุณก็มีสัญญาณ
อย่างงั้นเลย
ใช่
โอ้โฮมันครอบคลุมสุดๆได้ความเร็วด้วย
มันได้ทั้งโลกอ่ะ อย่าอยู่นอกโลกก็พอ
โอ้โฮนะครับอย่างงี้ผมว่ามันก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะมีประโยชน์ต่อพวกเรามาก
ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่ว่าแค่ดูยูทูบได้เร็วขึ้นดู Netflix ได้ลื่นไหลไม่ใช่แค่นั้นแต่มันเอาไปประยุกต์ใช้ในงานอุตสาหกรรมได้
นี่ ครับ ใช่ครับ
เป็นการใช้ทางด้านสุขภาพและการศึกษา
ครับ
ได้หมดเลยผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆครับผม
อ่า ครับผม และนี่คือช่วงปังแน่แค่ทำตามนะครับ กับเทคโนโลยี Generation ของโทรศัพท์มือถือ ช่วงที่สองของรายการนะครับ กว่าจะมาเป็นวันนี้ขอเสนอตอนกว่าจะมาเป็นคลื่นโทรศัพท์มือถือโอ้โห
โอ้โฮ คราวที่แล้วนี่เรื่องโทรศัพท์คราวนี้มาเป็นคลื่นเลยนะ
นะ มาเป็นคลื่นเพราะว่าก่อนช่วงก่อนหน้านี้เราพูดเรื่องเทคโนโลยี
ครับ
generation ของมือถือเนาะ สามจีห้าจี
ใช่ครับ
นะครับแต่เราเนี่ยไม่ได้เล่าตอนต้นละเอียด
ใช่ครับ ครับ
เราก็เลยคิดว่าเพื่อผูกให้มันเข้ากันเนี่ยเราก็มาเล่าย้อนเลยว่า
ครับ ครับ
กว่าจะมาเป็นโทรศัพท์ไร้สายได้เนี่ย
อืม
มันมาได้ยังไง
นั่นสิโอ้โฮหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเคยใช้งานแหละแต่ไม่รู้แหละว่าความเป็นมาเป็นยังไง
นะครับ ครับผม ใช่
กว่าจะมาเป็นคลื่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันน่าสนุกนะผมว่ามันมัน
ใช่
Amazing อะมันหลายคนอาจจะประหลาดใจว่ามันทำได้ยังไง
อืม ใช่ครับ
ครับผม
นะฮะในยุคก่อนนะครับก่อนที่มาร์ตินคูเปอร์จะผลิตโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ครับผม
นะครับมันก็ต้องมีระบบเครือข่ายขึ้นมาก่อน
ครับผมอ๋อใช่ๆ
นะนะฮะเครือข่ายที่ผมเล่าเอาไว้ในตอนที่แล้วก็คือสถาบันที่ชื่อว่า Bell Lab นี่คือภาพ Bell Lab สำนักงานใหญ่สำนักงานแรกนะครับที่ตั้งอยู่ที่วอชิงตันดีซีนะครับ
ครับอืม
นะครับ Bell Lab แห่งนี้นะครับเกิดขึ้นโดยการก่อตั้งของอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลผู้ซึ่งได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์ผู้คิดค้นที่มีคุณประโยชน์ต่อโลกนี้มากๆอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลได้คิดค้นระบบโทรศัพท์ก็คือเขาสามารถแปลงสัญญาณเสียงใช้ไมโครโฟนเนี่ยแปลงสัญญาณเสียงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า
อือฮึ
แล้วส่งสัญญาณไฟฟ้านี้วิ่งไปตามสายทองแดง
โอ้โฮวิ่งไปตาย
อ่านะฮะเพราะว่าสายทองแดงเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
มันก็จะส่งให้สัญญาณไฟฟ้าเนี่ยวิ่งไปได้เราสามารถส่งเสียงจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้
ครับผม
สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้วิธีการแบบนี้
ครับ
แต่อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลมีใครรู้บ้างไหมครับว่าก่อนที่เขาจะคิดค้นวิธีแปลงสายสัญญาณเนี่ย
ครับ
แปลงสัญญาณเสียงแล้วให้ส่งไปตามสายทองแดงได้เนี่ย
ครับ
เขาคิดค้นวิธีการส่งสัญญาณเสียงแบบไร้สายได้ก่อนนะ
เอาได้ไร้สายได้ก่อน
มาก่อน
มาก่อน โอ้โฮ เหรอ
มาก่อนเพียงแต่ว่า
มาก่อนสาย อืม
อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าถ้าเขาจะส่งสัญญาณเสียงแบบไร้สายไปเนี่ย
ครับ
เขายังนึกไม่ออกว่าแล้วเขาจะสามารถสร้างคลื่นความถี่เนี้ย
ครับ
ให้มันส่งต่อกันไปเรื่อยๆไปไกลๆได้ยังไง
อื
เขายังคิดเรื่องนั้นไม่ออก
ม ครับผมอืม
แต่เขาคิดค้นวิธีที่จะส่งสัญญาณเสียงให้มันเป็นคลื่นความถี่ไปได้แล้ว
อ๋อ แปลงได้แล้ว แปลงจากเสียงเป็นความถี่ได้แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะส่งกลับหรือกระจายกันยังไงอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเนี่ยค้นพบตั้งแต่ตอนนั้นว่าเราสามารถแปลงสัญญาณเสียงเป็นข้อมูล
ครับ
แล้วส่งผ่าน sine wave พวกนี้
อืม
ยิงไปในอากาศได้
ครับ โอ้โฮ
ถ้ามีตัวรับที่รับสัญญาณความถี่เดียวกันได้
ครับ
รับเสร็จแล้วแปลงสัญญาณกลับ
ครับ
มันจะกลายเป็นเสียงกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้
โอ้โฮ แปลงไปแปลงกลับได้โดยผ่านอากาศ
ใช่ ใช่
นี่แหละ คือ สุดยอด
แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะสร้างระบบ network ยังไงเขาก็เลยพักเรื่องนี้ไว้ก่อน
ครับผม ครับ
แล้วก็ไปหาวิธีที่ง่ายกว่านั้น
อืม
เพราะเขามองว่าถ้าเขาจะโทรจากโอ้จากสมมติจากวอชิงตันดีซี
ครับ
ไปโอคลาโฮมา
ครับ
ไปแคลิฟอร์เนียอีกฝั่งหนึ่งของอเมริกาเลยเนี่ย
ครับ
มันจะมันจะส่งสัญญาณกันไปยังไง
ใช่เออ
แต่ถ้าเดินสายไปเนี่ยมันเป็นไปได้
แน่ ๆอา มันชัวร์ ใช่ๆๆ
อ่าเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการที่จะดัดแปลงให้มันวิ่งเป็นสัญญาณไฟฟ้าแล้ววิ่งไปตามสายแล้วก็เริ่มจากในท้องถิ่นนั้นก่อนเดินสายในเมืองเดียวกันก่อน
ครับ อืม ครับ
โทรจากหัวเมืองไปท้ายเมืองหลังจากนั้นก็ค่อยๆโทรข้ามจังหวัดเดินสายกันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะฮะในยุคเดียวกันเนี่ย
อืม
คือสิ่งที่ทำคู่ไปกับการเดินสายโทรศัพท์คืออะไรรู้ไหมฮะ
อะไรครับ
การทำทางรถไฟ
อ๋อ ใช้ทางรถไฟ
ใช่ไม่คือ
ซึ่งมันก็คนละเรื่อง ไม่เกี่ยวกัน
ไม่มันเป็นสิ่งที่คู่กันเพราะว่าประเทศอเมริกาตอนนั้นเนี่ย
อา ครับ
ยังไม่มีถนน
ครับ
มีแต่ทางรถไฟที่จะเดินทางหากันได้
อืม
ใช่ไหมต้องขี่ม้าไปอ่ะสมัยก่อนต้องขี่ม้าเอา
ครับ ใช่แต่ไม่ไม่ ไม่ได้เป็นถนน อา
ทีนี้เดินทางรถไฟไปด้วย
ครับ
ก็ตอกเสาโทรศัพท์เดินสายทองแดงไปด้วย
อ๋อ ล้อไปกับทางรถไฟเลย
คู่กันไปเลย
ครับ อ๋อ เออ ดี
คู่กันไปเลยไปด้วยกัน
ครับ อืม
มันก็มีสายโทรศัพท์โทรไปทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาได้
ครับ อืมครับ
พอเบลแลบเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ
ครับ
อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลก็ได้ฝากโครงการนี้ทิ้งไว้นะครับ
ครับ
ประมาณหนึ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับก็มีการคิดค้นหลายอย่างขึ้นมาช่วงช่วงหลังสงครามโลกเนี่ยประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ ครับ
ช่วงนั้นเน่ะเป็นช่วงที่เอาเทคโนโลยีจากสงครามมาใช้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นระบบสัญญาณวิทยุ
อ๋อ ครับ
เห็นไหมฮะ
อืม
อ่าเนี่ย
ใช่ๆ
คือก่อนที่เราจะมีโทรศัพท์มือถืออะเราสามารถมีวิทยุไร้สายไง
มันจะ อา ถูกที่
อันนั้นอ่ะคืออเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเอาไปใช้ในสงคราม
อ๋อ อ๋อ ต้น ต้น ต้นตำรับ ต้นทางเลย
ใช่ใช่
ครับ
คือวิทยุไร้สายมันมีมาก่อนอีก
อืมใช่
ก่อนโทรศัพท์อีกนะก่อนโทรศัพท์มีสายอีก
ครับ ครับ อื ม
แล้วหลังจากนั้นก็มีอะไรครับ
อืม
มีระบบ ที่เรียกว่าทรานซิสเตอร์
ครับผม
เนี่ยไอหลอดแก้วตัวนี้ครับ
อืมตัวหลอดแก้ว
หลอดแก้วตัวนี้คือทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์ตัวนี้
ครับ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งของการแปลงสัญญาณเสียง
อืม
แปลงสัญญาณเสียงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าก็คือตัวนี้แหละครับ
สัญญาณเสียง ครับ อ๋อ
แล้วก็มีระบบที่เรียกว่าบันทึกภาพนะที่เรียกว่า Chart Couple Device
โอ้เป็นยังไงครับ
หรือซีซี ดี
ครับ
อันนี้ก็ทำให้เกิดระบบสถานีโทรทัศน์เกิดขึ้นมา
อ๋อ <chuckles> ใช่
อ่าสถานีโทรทัศน์ที่เก่าแก่ที่สุดในในอเมริกาคือ
ครับ ในโลก ครับ
ซี บี เอส
อ๋อ อา ทุกวันนี้ยังอยู่นะ
นะ
ซี บี เอสใช่
ซีบี เอส เนี่ยครับเป็นสถานีโทรทัศน์แรกๆเลย แล้วก็ได้เทคโนโลยีจาก Bell Lab นี่แหละ
ครับ
ซี บี เอส จึงเป็นนายทุนหลักให้ Bell Lab เลย
ครับ
พัฒนา Bell Lab จะมีเงินจ้างคนวิศวกรเป็นพันๆคน
ครับ
ก็จาก ซี บี เอส เนี่ยแหละเพราะว่าเขามีทั้งสถานีวิทยุมีทั้งสถานีโทรทัศน์
อืม ครับผม
นะฮะเสร็จแล้วก็พัฒนาต่อมามีเยอะแยะเลยมีทรานซิสเตอร์ออกมามี satellite ระบบสัญญาณดาวเทียม
อืม อืม จะ
พอเราส่งสัญญาณไกลๆได้เราก็มองขึ้นไปบนฟ้าเลยเฮ้ยงั้นเราเอาอะไรขึ้นไปสักอันหนึ่งมันส่งได้ไกลกว่าเดิมอีก
ครับ ครับ ใช่ เป็นตัวรับ รับและส่งสัญญาณได้อยู่บนฟ้า
ใช่ เพราะฉะนั้นพอถึงยุคที่เราคิดค้นระบบ
อาอืมครับผม
cellular ขึ้นมาได้นะครับ
อืม
หน่วยงานของ Bell Lab ก็เลยคิดค้นขึ้นมาว่า แล้วถ้าเราวางเสาอากาศ แล้วเรายิงคลื่นความถี่เดียวกันเนี่ยให้มันครอบคลุมพื้นที่
อืม ครับ
มีลักษณะเป็นเหมือนกับรังผึ้งแบบนี้
ครับ
นะฮะเนี่ยเชื่อมโยงให้มัน
อืม ส่ง
overlap กัน
ส่งข้อมูลหากัน วิ่งวิ่งสื่อสารกันตลอดเวลา
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
นะฮะ
อืม
เสาสัญญาณที่สามารถรับสัญญาณแล้วพอเราวิ่งผ่านอีกเสาหนึ่ง
ครับ ก็ยังได้
ตัว device เนี่ยสามารถไปเชื่อมต่อกับอีกเสาหนึ่ง
อืม
พร้อมกันนะ
ครับ
โดยที่ยังเชื่อมกับเสาอื่นอยู่
อ๋อ ต่อ สอง เสาเลย
เราวิ่งเสานี้มาพอเราวิ่งเข้าเขตอีกเสาหนึ่งเราต้องไปเชื่อมอีกเสาหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
แล้วทำการสิ่งทำทำการแลกเปลี่ยนความถี่ที่เรียกว่า
ครับ
overlap
อ๋อ ใช่ครับ
overlap จะทำให้เรายังอยู่ใน network นั้นตลอดเวลาโดยที่ไม่หลุด นี่คือ
มัน
standard แรกของ
โทรศัพท์มือถือ
เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็เชื่อมโยงเข้าสถานีฐานเห็นไหมฮะ
ครับ
จากเสาอากาศเชื่อมโยงเข้าสถานีฐาน สถานีฐานวิ่งเป็นสาย fiber optic หรือเป็นสายแบบความเร็วสูง
ครับ
แล้วไปเชื่อมกับระบบ telephone หรือว่าระบบโทรศัพท์พื้นฐาน
ครับ landline
โทรไปบ้านก็ได้ โทรไปมือถือด้วยกันก็วิ่งแบบเดียวกันนี้ย้อนทางกลับไป
ครับ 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 อืม
เวลาเราโทรกลับไป มือถือ
ครับ
มันจะรู้ตำแหน่งตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่ามันอยู่เสาไหน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
อยู่กับเครือข่ายอะไร
ครับ
มันก็จะวิ่งย้อนกลับไป สมมติเราผมโทรหาพี่ออสพี่ออสอยู่อีก network หนึ่ง
ครับ
เสาผมเนี่ยมือถือผมเนี่ยวิ่งไป network นี้
ครับ
แล้วอ้อมมาแล้วมาโทรหาพี่ออส
อ๋อ ก็คืออ้อมเข้ามาหาเจอกันได้ในคนละเครือข่าย
ใช่
เพราะต่างคนต่างอยู่คนละเครือข่าย
ใช่ มันเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออก
ครับ
วันนี้เราเลยเอาประวัติศาสตร์พื้นฐาน
อืม
มาเล่าให้ฟังนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนเครือข่ายโทรศัพท์เครือข่ายแรก
อืม
ที่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ
ครับ
กลับไม่ใช่ Bell Lab กลับไม่ใช่สถานีในสหรัฐอเมริกา
อ้าว เหรอ กลายเป็นที่ไหนครับพี่?
เป็นเครือข่ายจากบริษัท Nippon Telegraph and Telephone
อ้าว ญี่ปุ่นเหรอ Nippon
เอ็นที ที Docomo
อ๋ออ๋อ อะฮะ
ให้บริการครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
ครับผม
นะฮะส่วนภาพนี้เป็นภาพเสาอากาศจำลอง
ครับ ครับ
ว่าถ้าโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
มันจะยังไง
มันจะมีเสาอากาศเพื่อที่จะมันรับรับสัญญาณได้รอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศาในตัวมัน
อ๋อ
ลักษณะของเสาอากาศมันจะเป็นยังไงนี่เขาจำลองขึ้นมาเป็นขนาดใหญ่
อืมครับ
เพื่อที่จะทดสอบดูว่าการออกแบบเสาเป็นแบบนี้นี่
ครับผม อือฮึ
นี่สมัยก่อนแล้วลองนึกภาพดูโทรศัพท์มือถือจะใหญ่ขนาดไหน
โอ้โฮ
เสายังใหญ่เท่าสนามฟุตบอล
นั่นสิ
โทรศัพท์มือถือใหญ่เท่าบ้าน
สุดยอด อืม แต่มันเป็นการทดลองไง
เห็นไหมฮะ
เป็น
แล้วก็ย่อลงมาเหลือเล็กนิดเดียว
lab ใช่ครับผม
นี่ฮะเป็นไงฮะ
อา ครับผมเป็น เอ็น ที ที เหรอเนี่ย ที่เป็นคนที่ทำเป็นเชิงพาณิชย์
เออ ผมนั่งทำประวัติเนี่ยนั่งอ่านข้อมูลแล้วผมก็อ้าวแล้วทำไมหวยไปออกญี่ปุ่นได้
ครับ เราอุตส่าห์ปู Bell มาตั้งนาน
โอ้โห Bell Labs นี่มาอย่างพระเอกเลย
<laughs> เออ ใช่ปูมาตั้งนาน
นะฮะ
มา มาหักมุม
อยู่ดีๆโดน เอ็น ที ที ฉกไปเฉย
<chuckles>
เหมือนกับหลอดทรานซิสเตอร์
ครับ
โซนี่ก็เอามาทำเป็นวิทยุจนดังกว่า Bell Labs อีก
โอ้โฮ ใช่ นั่นแหละก็บอก
แต่ Bell Labs เขาดีนะเขาเป็นเป็นผู้ให้นะ
ครับ ครับ <chuckles> เขา
ใครมาซื้ออะไรเขาก็ขายหมด
ผู้ก่อกำเนิดเทคโนโลยีครับผม
นะฮะ อ่านะเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณนะครับทุกวันนี้นะครับ
อืม ครับ
จุดเริ่มต้นมาจาก Bell Labs
อืม หลาย ๆ อันเลยนะ
หลายอันเลยเดี๋ยวเราไปต่อช่วงที่สามกันเลยครับกับสกู๊ปพิเศษนะครับตามทันไม่ตกเทรนด์
สัปดาห์ที่แล้วทีมงานตามทันไม่ตกเทรนได้นำเสนอถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีสำหรับผู้สูงอายุในตอนที่หนึ่งกันไปแล้ว สัปดาห์นี้ยังคงมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีสำหรับผู้สูงอายุในตอนที่สองมาฝากคุณผู้ชมกัน ตัวช่วยขึ้นลงบันได นวัตกรรมผู้สูงอายุติดบ้านที่ขาดไม่ได้เลยกับตัวช่วยขึ้นลงบันได หรือราวพยุงสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับการออกแบบมาให้มีด้ามจับสำหรับช่วยพยุงตัวเพื่อขึ้นบันไดให้ง่ายขึ้น มาพร้อมกลไกการล็อกสุดอัจฉริยะที่ทำให้ผู้สูงอายุสามารถออกแรงเพื่อขึ้นหรือลงบันไดได้อย่างมั่นคง เพียงดันราวให้ยื่นออกไปเพื่อเคลื่อนไหวและหยุดได้หากต้องการพัก ถือเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้สูงอายุได้อีกทาง เอช เอส อาร์ แขนหุ่นยนต์ตัวช่วยผู้สูงอายุ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Human Support Robot เป็นนวัตกรรมสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ในรูปแบบของหุ่นยนต์จิ๋วสุดอัจฉริยะ เพื่อช่วยเหลือในด้านต่างๆ เช่นสามารถหยิบจับสิ่งของ ช่วยป้อนอาหารผู้ป่วย รวมถึงถือของหนักได้ มาพร้อมการปรับแต่งและออกแบบมาให้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ได้เคลื่อนไหวอย่างสะดวก ไม่ว่าพื้นผิวหรือทางเดินจะเป็นแบบไหน เจ้าหุ่นยนต์จิ๋วตัวนี้ก็เอาอยู่ นอกจากนั้นแล้วยังมีการติดตั้งกล้องและระบบเซ็นเซอร์ไว้ จึงทำให้ไม่ต้องกังวลว่าจะเดินชนสิ่งกีดขวาง รวมถึงยังรองรับระบบการสื่อสารและการเชื่อมต่อจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ที่มีสัญญาณบลูทูธได้อีกด้วย อาหารสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการกลืน แน่นอนว่าลูกๆหลานๆอยากให้ผู้สูงอายุมีความสุขในการรับประทานอาหารแสนอร่อยโดยไม่ต้องกังวลใจว่าจะเคี้ยวหรือกลืนลำบาก ซึ่งผู้คิดค้นนวัตกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุได้ออกแบบอาหารสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการกลืนโดยเฉพาะซึ่งเป็นนวัตกรรมผู้สูงอายุที่ได้รับความนิยมและได้รับการยอมรับว่าเหมาะสมสำหรับผู้ป่วยผู้สูงอายุอีกด้วยเนื่องจากช่วยลดปัญหาในด้านการกลืนหรือสำลักน้ำและอาหารได้เช่นเนื้อสัตว์ที่ทำจากพืชสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการกลืนด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจึงได้เกิดการพัฒนาเนื้อสัตว์ที่มีเนื้อสัมผัสนุ่มเคี้ยวง่ายและกลืนง่ายอีกด้วยที่สำคัญยังมีปริมาณไขมันน้อยและได้รับคุณค่าทางโภชนาการอย่างเต็มเปี่ยมจึงเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการควบคุมอาหารการกินอย่างยิ่ง กระปุกใส่ยาแสนฉลาดผู้สูงอายุคนไหนที่เกิดอาการลืมยาอยู่บ่อยๆหรือไม่แน่ใจว่ารับประทานยารักษาโรคไปแล้วหรือยังสามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้โดยกระปุกใส่ยาแสนฉลาดซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับการออกแบบให้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้รวมถึงคอยช่วยเตือนเมื่อถึงเวลาทานยาแล้วนอกจากนั้นด้วยระบบสุดล้ำของกระปุกใส่ยาตัวนี้ที่จะทำให้คนในครอบครัวตรวจสอบได้ว่าผู้สูงอายุที่บ้านรับประทานยาไปแล้วหรือยังซึ่งกระปุกใส่ยาบางรุ่นยังสามารถบันทึกประวัติการทานยาเพื่อให้แพทย์ที่ให้การรักษาอยู่สามารถตรวจสอบประวัติการรักษาและการทานยาย้อนหลังของผู้สูงอายุได้อีกด้วยทั้งหมดนี้คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีสำหรับผู้สูงอายุที่ทางทีมงานได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันซึ่งการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้ได้อุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันแก่ผู้สูงอายุและช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง
หมดเวลาลงแล้วครับกับรายการสูงวัยไซเบอร์
สูงวัย Cyber
ติดตามรายการของเราได้ทุกสัปดาห์นะครับ รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา เราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ ให้เข้าไปชมคลิปย้อนหลังกันได้ หรือจะเข้าไปพูดคุยกันใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี แชนแนล ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ กับเรื่องราวน่ารู้ในโลกไซเบอร์ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการสูงวัย Cyber ตอนต่อไปตอนที่สาม
ช่วงปังแน่แค่ทำตาม จะแนะนำการเลือกซื้อมือถือโดยใช้งบประมาณ งบมากก็ซื้อมาก งบน้อยก็ซื้อน้อย
และช่วงที่สองกว่าจะมาเป็นวิวัฒนาการของโทรศัพท์มือถือ โอ้โห เครื่องยุคแรกๆนี่เครื่องใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเล็กลง แล้วไม่น่าเชื่อว่าทุกวันนี้เริ่มกลับมาใหญ่ขึ้นอีกแล้ว ไปดูกันครับ
นะครับ
ทุกวันนี้ถ้าถ้าเราพูดกันถึงขนาดหน้าจอ
ครับผม
ทุกวันนี้ผมว่าโทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่ก็จอใหญ่อยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่จะอยู่ในหลักหกนิ้วกว่าๆบางเจ้านี่เกือบจะเจ็ดนิ้ว
ครับผม
นะฮะคือเลยจากนี้ไปจะเป็นแท็บเล็ตอยู่แล้ว
ใช่
นะฮะก็ถือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ได้โทรศัพท์จอใหญ่ๆอยู่แล้ว
ถูกต้องแต่ว่า
นะจะมีไม่กี่รุ่นหรอกที่ยังมีจอเล็กให้เลือก
ใช่ครับ ถึงแม้จะงบประมาณน้อยก็มีจอใหญ่เหมือนกันนะ
นะครับ ใช่
ถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าเออจอใหญ่จะต้องแพงหรือถูกไม่เกี่ยวนะครับ
ใช่ อ่า
อ่าจอใหญ่จอเล็กเนี่ยไม่เกี่ยวกับราคาไม่สัมพันธ์กันนะครับ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเนี่ยโอเค อันดับแรกเลยคือ
ครับ
คือขนาดจอผมเชื่อว่าผู้สูงวัยส่วนใหญ่ก็จะก็จะเลือกเรื่องขนาดจอใหญ่ๆ
ครับ
เพื่อจะได้มองเห็นมองถนัด
หลังจากนั้นโทรศัพท์จะเล็กลงเรื่อยๆนะฮะสังเกตว่าหลังจากยุคของโนเกียเนี่ยมันจะเริ่มเป็น Ericsson
เออใช่
เนี่ยพี่ออสมาตอนนี้ใช่ไหม Ericsson ที
ครับ
สามสิบเก้า ตัวนี้ใช่ไหมฝาพับ
เอ่อ อ่าประมาณนั้นครับผม
ตัวนี้นะพี่ออสมายุคนี้โอ้โหนี่พี่ออสห่างจากผมประมาณ
ครับผม ครับ
สองสาม รุ่นนะครับ
<laughs>
แล้วก็ Ericsson เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่ทำได้เล็กมากๆอ่ะ
ใช่
ตระกูล T เนี่ยทำได้เล็กมากๆแล้วก็แบบ จนกว่าเราจะเริ่มมี สมาร์ทโฟนอย่าง BlackBerry หรือว่า Apple iPhone
ครับ
จนกระทั่งถึง Android จนถึงทุกวันนี้นะ
ครับ
มันผ่านเวลามาเยอะมาก